ต่างๆ กำหนด รู้ใจของเรา เพราะใจของเรานี่ เป็นสถานที่ ผลิตทั้ง สิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีออกมา ส่วนเราผู้เป็นเจ้าของ ถ้าหากใจฉลาด ก็สามารถผลิตสิ่งที่ดีมีคุณค่า ให้เราได้ความสงบได้ความสุข ถ้าใจของเราไม่ฉลาดแล้วไปเก็บ สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ มาไว้ในใจ ไม่ให้ไม่เกิดความสงบไม่เกิดความสุข ไปติดไปข้องในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นสาระ สิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นสาระ ที่มีคุณค่าอันสูง ใจของเรา ไม่เข้าใจ ไม่สามารถที่เอามาเป็นสมบัติของตนเองได้ ถึงแม้สิ่งเหล่านั้นมีอยู่ก็ตาม เพราะเหตุนั้น พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ดูใจของเรา อุปหาตปธรรมธรรมส่วนหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าสอนให้ละ ให้ปล่อยวางไม่ให้เก็บ เรียกว่าภาวะตปธรรม ธรรมส่วนหนึ่งควรเจริญ ควรทำให้เกิดให้มี ธรรมส่วนนั้นคือกุศล พระพุทธเจ้านั้น พระองค์สร้างบารมีเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ไม่ใช่ได้โดยมาง่ายๆโดยในนั่งนอนนอนสะดวกสบายแล้ว ได้ตรัสรู้ธรรมบรรลุธรรม ถ้าอ่านดูประวัติของพระองค์แล้วบางชาติสละชีวิตจริงๆใครต้องการ เวลาสละท่านบอกว่า ชีวิต ร่างกายนี่เราก็ไม่ใช่ไม่เป็นที่รักของเรา แต่ โพธิญาณคือการตรัสรู้ เพื่อช่วยเหลือเวไนยสัตว์เนี่ย เป็นที่รักของเราอย่างยิ่ง พระองค์สละทุกอย่างล้วนแต่สละสิ่งที่รักที่ชอบใจทั้งนั้น ของที่มีค่ามีราคา ที่พระองค์เสียสละได้คนอื่นสละไม่ได้ทำไม่ได้ แต่โพธิญาณที่พระองค์เห็นให้ความสำคัญยิ่งกว่าชีวิตยิ่งกว่าสรีระร่างกาย กว่าทรัพย์สมบัติ ทางอื่นอีก พระองค์สร้างบารมีอย่างเด็ดขาด เพราะฉะนั้นพระธรรมจึงปรากฏ ขึ้น ธรรมเหล่านั้นล้วนแต่ปรากฏขึ้น ในจิตใจ ที่ผู้ที่ได้ศึกษาและอบรมและเสียสละแล้วทั้งนั้น อริยสาวกทั้งหลาย ก็มีการปฏิบัติด้วยความ โดยบารมีฟังดูแต่ชื่อ ของรักของพระองค์ที่พระองค์ตั้งเป็นสูตรสูตรไว้ฟังแต่ชื่อ เหมือนขันติบารมีฟังแต่ชื่อไม่ใช่ได้มาโดยง่ายๆวิริยะบารมี โดยความภาคความเพียรพยายามเอาชีวิตเป็นเดิมพัน สัจจะบารมีด้วยความจริงใจ เมตตาบารมี ด้วยความเมตตา ทั้งตนและเมตตาสัตว์ทั้งหลาย เพราะความเมตตาหวัง ประโยชน์เกื้อกูลช่วยเหลือนี่เองพระองค์จึงต้อง อดทนต้องเพียรพยายามต้องต่อสู้ต้องเสียสละ เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ ผู้ปฏิบัติทรงไว้ซึ่งศาสนา อ่านประวัติครูบาอาจารย์แต่ละองค์ละองค์ ที่ท่านปฏิบัติ เข้าดงเข้าป่า อันตรายรอบด้าน ท่านก็เสียสละต่อสู้ ด้วยสติด้วยปัญญาด้วยศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสเชื่อมั่น ท่านก็ได้เป็นครูบาอาจารย์ของเรา มาสั่งสอนเราอบเราตามลำดับอบรมเราตามลำดับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อกรรม สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรมที่เราสวด เราก็ <coughs> เชื่อมั่นในการปฏิบัติการกระทำของเรา สิ่งใดที่จะเกิดก็เกิดขึ้นเพราะกรรม สิ่งใดที่จะ แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปก็เพราะกรรมไม่ใช่เพราะเรา ส่วนเรามีหน้าที่จะศึกษาปฏิบัติเลือกให้ดีที่สุด ให้ถูกต้องที่สุด ตามที่พระพุทธเจ้าพาประพฤติปฏิบัติมา พระองค์สอนให้สงบเราก็เลือกทางที่สงบ ในจิตในใจของเรา พระองค์สอนให้ได้ความสุขก็เลือกทางให้ได้ความสุข สิ่งใดที่ไม่เป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความสุขก็พยายาม หลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านั้น รักษาสำรวมระวัง อย่าให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นในจิตใจของเรา สิ่งที่ไม่สงบนั้นมีอยู่ในโลก ไม่ใช่ว่าไม่มี สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นทุกข์เป็นภัยในวัฏสงสาร พระองค์ตรัสรู้สิ่งที่เหล่านี้ว่า พระองค์ก็ยอมรับว่ามีอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่มี มีแก่ทุกคนมีแก่ทุกชีวิตทีเดียว เพราะฉะนั้นที่พระพุทธเจ้าสอนไม่ประมาทก็พระองค์มารู้ความจริง สิ่งที่ไม่ดีมีอยู่ในโลก ทีนี้สิ่งที่ควรกลัวก็ต้องรู้จักเลือก ถ้ากลัวตกนรกกลัว บาปตัวกลัวอกุศล ผลกรรมจากการกระทำที่ไม่ดีอันนี้ เป็นสิ่งที่สำคัญควรกลัว ส่วนการปฏิบัติเพื่อความเพียรพยายามให้พ้นจากทุกข์ อันนี้พระพุทธเจ้าสอนให้กล้า องอาจ เหมือนท่านเจ้านะผู้ฉลาดในประโยชน์พึ่งทำกิจซึ่งท่านได้บรรลุ ถึงซึ่งความสงบกระทำแล้ว ด้วยความองอาจ ด้วยความซื่อตรงด้วยความตรงถูกต้องอย่างดีด้วย เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย ละง่ายก็ทำง่ายสิ่งที่ ควรละก็ละได้โดยไม่ยาก ทำความพอใจในการละตามที่เราได้ยินได้ฟังได้เห็นได้พินิจพิจารณา ว่าไม่มีประโยชน์ สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ให้ทำก็ทำได้โดยไม่ยาก ด้วยความเชื่อเลื่อมใสด้วยความพอใจ เนี่ยก็เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย ไม่ยาก เราสอนจิตใจของเราให้มันง่าย ถึงคราวต้องการสงบให้มันสงบได้โดยง่ายๆถึง คราวเราจะใช้การใช้งานก็ใช้โดยให้ได้ ใช้ได้โดยง่ายๆไม่ยาก งานที่เป็น ผลเป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข เป็นผู้ยินดีด้วยของที่มีอยู่ สุภาโรเป็นผู้เลี้ยงง่าย อยู่ง่ายกินง่าย เป็นผู้พอประมาณในกิจการงานทั้งหลาย ในการรู้จักพอประมาณ ประพฤติตนเป็นผู้เบากายเบาจิตมีอินทรีย์อันสงบระงับ สำรวมระวังแล้ว มีปัญญารักษาตน ไม่ติดพันในสิ่ง ทั้งหลาย ยกจิตขึ้นไม่ให้หลงสิ่งทั้งหลายรู้ความจริงสิ่งเหล่านั้น วิญญูชนพึงติเตียนตนด้วยกระทำอย่างใด ไม่พึงกระทำการนั้นแม้น้อยเดียว เพราะฉะนั้น ผู้ปฏิบัติล้วนแต่เป็นผู้องอาจ พระพุทธเจ้าสอนให้เราองอาจในการปฏิบัติ ด้วยความเลื่อมใสด้วยความพอใจใน เจริญรอยบาทตามพระพุทธองค์ ยึดพระองค์เป็นธง เพื่อพิชิตต่อสู้ให้ได้ชัยชนะ จากสิ่งที่ฝ่ายต่ำ ไปยกจิตขึ้นให้สูง เพราะฉะนั้นให้เราทั้งหลายพึ่งพยายาม รักษาจิตใจของเราไม่ให้ขัดข้องในอารมณ์ที่ไม่จำ ไม่ควรจะขัดข้อง ไม่ให้หลงในอารมณ์ที่ ควรจะหลง เป็นเหตุให้เกิดความหลง ไม่ให้ประมาทอารมณ์ที่ตั้งแห่งความประมาท เพราะฉะนั้นให้เราทั้งหลายรักษาจิตใจของเราให้ผ่องแผ้ว ให้เดินไปตามทางด้วยดี จากนี้ไปภาวนาต่อ สมควรเวลาและจึงเลิกพร้อมกัน